ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทางตันของใคร ประเทศไทยไม่มีทางตันครับ การเมืองไทยมีทางออกเสมอ แม้จะไม่ถูกใจใครบางคนก็ตาม แต่รัฐบาลและพรรคการเมืองต่างหากที่จะเจอทางตัน สถานการณ์ของรัฐบาลและพรรคการเมืองโดยภาพรวม โดยเฉพาะพรรคขนาดใหญ่ง่อนแง่นทั้งนั้น พรรคส้มยังต้องลุ้นคดีมาตรฐานจริยธรรมที่ 44 สสก้าวไกลเสนอแก้ม.112 ยังไม่รู้ว่าต้องหลุดจากตำแหน่งกันระนาวหรือไม่ แต่ ลุ้นกันเสียวไส้ครับ เพราะเป็นภาคต่อของคดีล้มล้างการปกครองที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยุบพรรคก้าวไกล พรรคภูมิใจไทยไม่น้อยหน้า คดีฮั้วเลือกสวกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเรียกสอบกันอุตลุด คดีเขากระโดงหลังพรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลก็เป็นไปตามคาดมท.1หมัดหมาดกำลังเร่งรีบรวบรัดให้จบแบบฉับไว แต่ก็คงจะยากเพราะคดีนี้ซับซ้อนเกี่ยวข้องกับหลายฝ่าย ยังต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ ไม่น่าจะจบก่อนการเลือกตั้งที่จะมาถึง พรรคเพื่อไทยสาหัสกว่าใคร เจ้าของพรรคโดนทั้งพ่อและลูก ถ้าสิ้นตระกูลชินวัตรพรรคเพื่อไทยก็ถึงทางตันไปต่อยาก ทักษิณนอกจากคดีชั้น 14 ที่สร้างสตอรี่ขึ้นมามากมาย ลากคนอื่นมีความผิดไปด้วยอย่างที่ทราบกัน ยังมีคดีม.112 ทั้งสองคดีนี้มีแนวโน้มทำให้ต้องจบชีวิตเสือกทุกเรื่องอย่างถาวร ส่วนแพทองธารเอาตัวให้รอดจากคลิปลุงวุ้นเส้นลำบากเหลือเกิน เพราะพูดเองหมดแถมยอมรับด้วยว่าตัวเองพูด ก็น่าเห็นใจครับไม่รู้จะแก้ตัวกับศาลอย่างไร ล่าสุดเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหมอมิงนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชบอกว่า ได้ส่งคำขอของแพทองธารไปยังศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วเพื่อขอขยายเวลาชี้แจงอีก15วัน เพราะว่าทำคำชี้แจงต่างๆยังไม่ทัน รู้ๆกันอยู่ครับว่าเป็นแท็กติกทางกฎหมายสามารถขอขยายเวลาได้แต่ศาลท่านจะให้หรือไม่เป็นอีกเรื่อง แต่เป็นที่น่าสังเกตว่า กรณีนี้มีข้อเท็จจริงไม่มากนักแถมแพทองธารยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเองและเป็นคำพูดตัวเอง ฉะนั้นไม่น่าจะทำคำชี้แจงนาน เจตนาที่แท้จริงคือต้องการยืดเวลาออกไปเท่านั้น มีคำพูดของสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่ฟังแล้วชวนให้คิดตาม ส่วนตัวมองว่าการเมืองไม่มีทางตัน เรายังมีความหวังอยากให้ประเทศไทยได้มีการเลือกตั้ง รัฐบาลอยู่ครบ 4 ปีก็เลือกตั้งใหม่ ใครไม่พอใจอะไรก็ไปอยู่ในคูหาเลือกตั้ง เพราะไม่เช่นนั้นประเทศก็ไม่เดินไปไหน ขอย้ำว่าเรายังมีความหวังอยู่ ไม่มีทางตันแน่นอน ทำไมไม่พูดแบบนี้ในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์หรือรัฐบาลลุงตู่ ตอนเป็นฝ่ายค้านเขย่าทุกวัน ประเทศถึงทางตันแล้ว ไล่รัฐบาลรีบลาออกให้ประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้งใหม่ เพราะเชื่อว่าตัวเองได้เปรียบ พอเป็นรัฐบาลเกาะเก้าอี้แน่นเป็นตีนตุ๊กแก ขออยู่ครบเทอม ไปเจอกันที่คูหาเลือกตั้ง ทุกวันนี้ประเทศไทยเดินไปไม่ถึงไหนมิใช่เพราะฝีมือองค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ปปช.กรรมการสิทธิมนุษยชน หรือฝ่ายตุลาการ อาทิศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพราะองค์กรเหล่านี้ต่างมีกลไกตรวจสอบตามที่กฎหมายยอมรับ ไม่มีอะไรนอกกฎหมาย ไม่ใช่นิติสงคราม แต่เป็นเหลี่ยมคูของพรรคการเมืองต่างหาก ไม่ได้ทำอะไรผิดก็อย่ากลัว การที่บอกว่าให้ไปเจอกันที่คูหาเลือกตั้ง ขณะที่อายุของสภาผู้แทนยังเหลืออีก 2 ปี มันนานมากสำหรับรัฐบาลที่บริหารประเทศผิดพลาดซ้ำซาก แต่วันสองวันข้างหน้าอาจทำให้ประเทศได้รับความเสียหายเพิ่มเติม เช่นกรณีภาษีทรัมป์ การเจรจาที่ต้องมีได้มีเสียนั้น รัฐบาลโดยเสือกทุกเรื่องจะทำให้เสียมากกว่าได้หรือไม่ หรือคนอื่นเสียได้เฉพาะพวกพ้องตนเอง หากจำแนกแล้วพบว่าเครือข่ายธุรกิจของทักษิณได้ แต่กลุ่มธุรกิจอื่นถูกเชือดสังเวยภาษีทรัมป์ เตรียมตัวไว้เลย มีคดีเพิ่มแน่นอน มีความเคลื่อนไหวหลายพรรคการเมืองดูแล้วน่าสนใจครับ เหมือนจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่าง ยุบสภา พรรคกล้าธรรมของธรรมนัสพรหมเผ่า คือพรรคสาขาของเพื่อไทย ตระเตรียมสรรพกำลังในระดับที่พร้อมรบแล้ว คาดหวังสส70 ที่นั่ง พรรคพลังประชารัฐเปิดตัวผู้สมัครสสกันคึกคัก ล่าสุดเปิดไปอีก 32 คน ส่วนลุงป้อมยังไม่ยอมแพ้ใจบันดาลแรงประกาศจะเดินหน้าไปพร้อมกับประชาชน ทำงานเพื่อความอยู่ดีกินดีของพี่น้องคนไทยทุกคน ด้วยความจริงใจไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็ว่ากันไปครับ หลายวันมานี้ข่าวสีกากอบช่วยกลบข่าวรัฐบาลไปได้พอควร แต่ก็ชั่วคราวครับ สีกากอบถูกจับบรรดาโล้นกัดมันสึกหมดเรื่องก็เงียบไป รอข่าวโล้นมีเมียรายต่อไป ส่วนการเมืองยังอยู่กับประชาชนทุกวัน ก็งวดเข้ามาเต็มทนแล้วครับ คดีของทักษิณแพทองธารจะจบก่อนใคร ไม่กี่วันหรอกครับ จะมีการเปลี่ยนรัฐบาลแน่นอน แต่ถึงขั้นเปลี่ยนรัฐบาลใช่ว่าจะเปลี่ยนการเมือง แค่เปลี่ยนตัวละครเท่านั้นเอง ถ้ากรณีนายกลาออกจะยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงตัวละครมากเท่าไหร่ แต่หากยุบสภาการเมืองเปลี่ยนตัวละครเยอะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวละครไปกี่คนคำถามจากประชาชนยังคงเป็นคำถามเดิมๆ เมื่อไหร่รัฐบาลจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองได้เสียที อย่าเพิ่งท้อครับ สู้ต่อไป Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ